สวัสดียาม สายๆครับผมวันนี้ ตื่นมา กาแฟครับกาแฟ กินไหมกินไหมกินกินปลาได้กินปลาเอากินปลาปลา นะเก็บขนมกินก่อนนะ ดูปลาแล้วท่านหิวครับ กาแฟกาแฟเอากาแฟ กาแฟ ตะไคร่น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับน้ำตกตะไคร่น้ำเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มเป็นธรรมชาติแล้วครับ ถามว่ามันสวยไหม มันก็สวยแหละครับมันก็ดูแบบ แล้วก็มีปลามันก็ดูแบบ เวลาผมว่ามันก็ชอบมาดูมันก็สบายตาดี แต่ค่าไฟก็เยอะอยู่ครับเดือนที่แล้ว 1,800 ครับผม เพราะว่าไม่ได้ใช้แอร์ครับหลังนี้ครับ ใช้พัดลม แต่ก็จะน่าจะเปิดตลอดนะครับ คือถ้าเรามาแบบใกล้ๆเนี่ยน้ำใสมาก ถ้าไม่เปิดตลอดเนี่ยเปิดไม่เปิดคืนนึงก็คือน้ำมันจะขุ่นละไม่ขุ่นหรอก มันมัวน้ำมันไม่ได้ใส กาแฟอร่อยมากหอม ตื่นเช้ามากินกาแฟหนึ่งซอง นี่ครับรู้สึกมันจะดีนะเราทีนี้ ทั้งวันเนี่ยรู้สึกมันไม่ค่อยหิว กินข้าวกินกาแฟแต่กินข้าวเช้าก่อนนะ มันหิวแต่ว่ามันจะกินได้ไม่เยอะครับ ก็มันเพราะว่ามันคุม เที่ยว ไป กินกาแฟเสร็จแล้ว เราจะมาให้ น่าชอบไปแล้ว ฮะ มีหน่อยพอละ เดี๋ยวกิน ให้มันเยอะกินไม่หมดนะ มันจะทำให้น้ำเน่า น้ำเสีย นี่ นี่ เอา กิน มันเริ่มคุ้นคนแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันกลัวนะ นี่มันเริ่มคุ้นคนละ โอเคครับ ตอนเช้านี้ ทักทายทุกคนครับ สายๆ ปลาอะไรเนี่ย ตัวเล็กๆ เลย ตัวเนี่ย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ